สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดตามกันต่อนะครับ เรื่องราวรูปปั้นในวัดม่วงนะครับ ที่ไป ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ จะเป็น EP 2 นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการทำบาปบุญคุณโทษต่างๆนะครับ ว่าเป็นผลกรรมหรือว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ ก็จะเป็น เริ่มต้นที่เนี่ยฮะ คือเรื่องเปรตเรื่อง คือทำอะไรไว้เนี่ยก็ตกนรกเนี่ย ที่เขาสอนกันตามกันมาเนี่ยตกกระทะทองแดงอันนี้ก็เปรตนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะครับ คือถ้าหากว่าในช่วงที่อันนี้พูดถึงคำสอนนะครับ ที่เขาพูดต่อๆกันมานะครับ คือถ้าหากว่าตอนที่เป็นคนนี้เราทำบุญ ทำบุญก็ได้บุญทำบาปก็ได้บาปอย่าง รูปปั้นต่างๆ นี้ก็จะแสดงเรื่องราวของการ ทำเขาเรียกว่าทำบาปกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ พอตายไปก็ จะได้รับผลกรรมจากการทำบาปไว้ตอนที่เป็นมนุษย์นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะ ทางวัดเขาก็จะ แสดงนะครับเรื่องราวต่างๆให้เห็น ตามภาพนะครับ เช่นอย่างนี้ก็ เรื่องราวเกี่ยวกับ ตอนเป็นมนุษย์นะครับ ไปวิ่งฉกวิ่งราวกัน ก็จับได้ก็โดนลงโทษ อันนี้ก็ฮิตอยู่นะครับ เรื่องพวกนี้ อันนี้ก็ผิดลูกผิดเมียหรือว่าเป็นชู้อะไรพวกนี้ ก็ปีนต้นงิ้ว อันนี้ก็ยังพูดกันบ่อยๆนะครับ เรื่อง ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เขาทำ เป็นเรื่องราวให้ ที่จริงมีหลากหลายเรื่องราวนะครับ แต่ว่ามันเยอะ มากๆเลยต้องมาดูกันเอาเองนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะครับ หรือว่าจะเป็น
ที่จะ
อย่างตรงนี้เนี่ยก็อาจจะ
ไปนี่
ใช้แรงคนหรือว่าแรงสัตว์เนี่ยพอ ตายไปเนี่ยก็จะได้รับผลกรรมอย่างที่เห็นนั่นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คงจะให้ภาพบรรยาย ดีกว่า หรือว่าถ้าจะดีที่สุดนี่ก็ มาดูด้วยตัวเองเนี่ย จะได้ดูเยอะกว่า ลงคลิปนะครับ คือมันมีแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ ในส่วนของการ ได้รับผลกรรมจากการทำ อะไรไว้ตอนที่เป็นมนุษย์นะครับ เนี่ย ก็โดนสาปแช่งบางทีก็ได้เป็นสัตว์ ตามนั่นเลยนะครับ จินตนาการที่เขาทำไว้ อันนี้ก็มาดูอีกเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับใน
ใช่บอกว่า
รูปปั้น อันนี้ไม่ใช่รูปปั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อ นางตะเคียนนะครับ อันนี้คนส่วนใหญ่ก็จะไปขอหวยขอเบอร์นะครับ กราบไหว้กัน เนี่ยฮะ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
ว่าไป คือจะว่าไปแล้ว
ก็เลยมาก็จะเป็น
จะไม่ตะเกียบนะ ขอหัวอยู่คลิปในคลิป
บริเวณใกล้ๆกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของ นิทานชาดกนะครับ และก็หลายๆเรื่องราวนะครับ ที่เขามาทำเป็นรูปปั้นทำเป็นสตอรี่ให้ คนเข้ามาวัดมาไหว้พระ แล้วก็มาเดินดูพวก รูปปั้นต่างๆนี้นะครับ ครับ หลายๆเรื่องราวนะครับ ชูชกกัณหาชาลีเนี่ยก็จะมี นะครับ บรรยายไม่ถูกนะครับ เพราะว่าเราก็ไปดู เป็นคนดูเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะพูดเรื่องว่าบรรยายก็ตามที่เห็นนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นชูชก ที่ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าต้องไปมาดูกันเอาเอง พระองค์ใหญ่ก็ตัวนี้ก็เป็นแลนด์มาร์ค ของวัดม่วงนะครับ หลายๆคนที่เข้ามาก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปไหว้นะครับ โดยส่วนตัวของแอดเองเนี่ย ก็เน้นถ่ายรูป <laughs> ช่วงนี้ก็ไปไหว้มาเรียบร้อยนะครับ
ชิชะ ป่ะ ออกไปตรงนู้นไปหาอะไรกิน
น่าจะเป็นชูชกกับนางอมิตตาหรือเปล่าตรงนี้ คือจริงๆเนี่ย การบรรยายก็คงอาจจะไม่ หนำใจสู้กับการมาดูด้วยตัวเองนะครับ ดูแบบใจเย็นๆค่อยๆดูค่อยๆดูนะมันถึงจะ สนุกนะครับ แล้วก็รู้เรื่องรู้ราวอะไรต่างๆนะครับ ครับดูกันต่อนะครับ นี่ก็คงจะเป็นเรื่องราวการ เดินทางหรือว่าประพาสนะครับ สมัยแต่ก่อนก็จะเรียกว่า เสด็จประพาสนะครับ ออกเดินทางไปเยี่ยมราษฎรอะไรเมื่อสักครู่ อันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า นะครับ ให้คำสอนให้โอวาท คือมันแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเขาก็จะ ทำเป็นชุดเรื่องราวต่างๆ แล้วก็เอามาปั้นมาวางไว้ให้คนดู ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เหรียญที่ท่านผู้ชมได้ดูตัวนี้ก็จะเป็นอย่างมาถึงช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการต่อสู้ของชาวบ้านนะครับ กับ
ละลานไปหมดเนาะ
ข้าศึก สมัยก่อนก็น่าจะเรียกข้าศึกนะครับ
อันนี้พม่ากับ ไทย สโลงก็คือพม่า
ก็ไม่พ้นไทยพม่านะครับ สโลงก็คือจะเป็นพม่า คนไทยก็เนี่ยก็ต้องใส่กระโจมอกเนี่ยก็จะแยกชัดเจนนะครับ คือให้สังเกตได้ อันนี้ถ้าพูดถึงตามเรื่องราวที่เขาบรรยาย ตาม
นายทอง
รูปภาพรูปปั้นเนี่ยก็เป็นชาวบ้านนี่เลยอย่างวิเศษนี่แหละ
เออนี่แหละที่อยากจะ นั่นนะ ของเมืองวิชัน
ครับ ต่อสู้กับพม่า
วิเศษชัยชาญ
ชาวบ้าน
ที่เขาจะ ผ่านไป บางระจันเนี่ยคือจะเจอพวกเนี้ยกลุ่มนี้ก่อนนะครับ
ไม่
ชาวบ้านเขาก็ต่อสู้กัน
อยู่ข้างในอันนี้ก็คือเขารูปปั้น
นะครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม
ที่ชอบไอ้เนี่ยสวย
ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
นายทองดอก นาย
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง
ทองดอกนายทองแก้ว
ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ครับโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ